โอ้
ร้านเจ้เล้งใหญ่มาก
โอ้ของเยอะมาก
อุ้ยมีทั้งเครื่องสำอางทั้งน้ำหอมแบรนด์เนมอะมุก
โอ้
แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยอะนี่มันสวรรค์ของเราชัดๆเลยว่ะมุก
โอ้ยจริง
350ยังไงจะวางให้ของเนี่ยคนซื้อได้เนี่ยในเนี้ยอุ้ยเอาขอโทษค่ะขอโทษจะซื้ออะไรพี่แนะนำได้พี่เจ้เล้งค่ะ
เจ้เล้ง สวัสดีค่ะอุ้ยเจ้เล้งตัวจริงปะคะเนี่ย จริงๆด้วยอะ พอดีพวกหนูอะค่ะมาหาพวกเครื่องสำอาง
แล้วก็หนูกำลังหาน้ำหอมให้แม่ด้วยค่ะใกล้วันเกิดแล้วพ่อดีแบบเจ้เล้งมีอะไรจะแนะนำไหมคะแบบขอตัวเด็ดๆเลย
ใช
เอาเลยเชิญทางนี้เลยเดี๋ยวแนะนำให้ค่ะอยากได้ยี่ห้ออะไรคะ คุณแม่เนี่ยลองซื้อ 4711 มาโอ้ที่นี่ขายถูกนะคะคือราคาจากห้างเนี่ยเราลดให้ 45% รับรองว่าไม่มีของปลอมของแท้ทั้งหมดทุกอย่างทดลองได้นะคะซื้อลองไปดูไหมคะราคาไม่แพงมาก300เอง
ถูกมากเลย
นะคะ เอาไหมคะ
เอาค่ะ
โอเคขายเยอะๆอยากจะได้ลูกค้าเยอะๆ
คือตอนนี้แบบหนูรู้สึกว่า กลิ่นตัวหนูนี่หอมจนเดินผ่านแล้วต้องแบบมองแล้วค่ะหน้าหนูเบาไปไหมคะ
เบา
ใช่ไปเครื่องโซนเครื่องสำอางดีไหมคะ
ๆได้หนูอยากได้ของอะไรบ้าง
ไปดู for you too ได้ไหมคะน่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
หูเจ๊คะอะไรอย่างนี้มีทุกแบรนด์เลยเหรอคะที่เนี่ย
มีค่ะที่นี่มีของเยอะมากเราขายตั้งแต่เมื่อก่อนเราจะขาย high-end ทั้งหมดปัจจุบันเราก็เริ่มมี
ค่ะ
high มี medium มี low มาผสมกันเพราะฉะนั้นเครื่องสำอางที่นี่จะถูกมาก
ค่ะ
เรานำเข้าจากเยอรมันที่นี่เราจะไม่ขายของแพงแล้วก็จะมีลิปไนล่าซึ่งเรานำเข้ามาเองจะเป็นลิป
อ๋อ
matte นะคะอันนี้ก็เป็นลิปสติกสีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือเพื่อนหนูอะได้ของเต็มแล้วอะหนูได้ยินมาว่าแบบที่นี่แบบเป็นอาณาจักรของขนมเลยอะ
ขึ้นไปเลยที่ร้านเจ้เล้งเวลามาเนี่ยอย่าขึ้นลิฟต์เราขึ้นบันไดเนี่ย
จริงไหมคะ อืม
ตลอดแนวทุกเส้นทางทุกช็อตจะมีของให้ซื้อ ข้างบนจะเริ่มเป็นขนมทั้งหมดนี่ค่ะเริ่มเห็นไหมกองเยอะแยะ
หูหู
ลองดูแล้วราคาไม่แพงขนมที่นี่เยอะมากเลยเป็นของนำเข้าแท้ๆแล้วเรานำเข้าเองค่อนข้างจะเยอะ
เจ๊อย่างนี้มันไม่ใช่แค่แบบเอ้ยน้ำหอมเครื่องสำอางแล้วอะมันมีทุกอย่างอะ
ที่บ้านมามีหมดมีตั้งแฟบสบู่
ใช่ ใช่
นะคะ
เดินทั้งครอบครัวได้เลยอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
อืม
ทั้งหมด8,000 บาทครับผม
8,000นะคะ
ครับผมทั้งหมด8,000 บาท มีบัตรสมาชิก
ค่ะ บัตรไม่มีอะค่ะ
สมัครไหมครับผม
สมัคร
สมาชิกนั้นมีอะไรไม่ต้องเสียตังค์ด้วยแต่เป็นการสะสมคะแนนเพื่อแลกซื้อสินค้าได้
เออเจ๊คะคือ ไอ้บัตรหนูไม่ห่วงอะค่ะแต่ตอนนี้คือเงินหนูไม่พอค่ะ
อ้าวเหรอเงินไม่พอไม่เป็นไรมีเท่าไหร่จ่ายไปซื้อเท่าที่มีที่นี่เขามีเล่นเกมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปเล่นเกมนะคะร้านเจ้เล้งตอนนี้มีแจกแหลกร้านเจ้เล้งเข้าไปใน
จริงเหรอคะ
Facebook Fanpage พอเล่นเกมปั๊บได้ปั๊บก็จะได้ของฟรีทันที
ฟอเลยถูกใจด้วยอย่างนี้ก็คือจะได้ของฟรีเลยใช่ไหมคะ
ก็ได้เป็นชิ้นๆค่ะได้เป็นอย่างๆอยากได้อะไรก็เล่นเป็นระยะระยะนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเจ๊ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ